สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับลุงพีแล้วนะฮะใน Citadel Forge with Fire และตอนนี้ดูเหมือนว่าผมจะอยู่กับโรบินฮูดเจ้าเก่าฮะโลกนี้มันโหดร้าย ผมจะไม่อยู่โลกนี้ต่อไปแล้วจาราลีบอ เดี๋ยวไอ้ชาย ไอ้ชาย โอ้โหข้างล่างมีน้ำนี่คุณผู้ชมผมนี่เลเวลสิบแล้วบอกไว้เลยบอกไว้เลยเออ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 แอนนี่สปีดฟอร์สเดี๋ยวเดี๋ยวชวนชวนเข้าปาร์ตี้ก่อนชวนเข้าปาร์ตี้ก่อนตอนนี้ผมเล่นเซิร์ฟเวอร์ของผมเองครับ <laughs> เอ้ยทำไมพิสิทธิ์ ping ห้าร้อย เอาแล้วนี่คือบ้านของเรา <laughs> ฝันให้ไกลไปให้ถึงทำไมบ้านของเราทำไมมันขึ้นหลอดเลือดติดเดียวเองนี่นี่นี่สิ่งที่ผมจะสะพายเอ้ยเซอร์ไพรส์ <laughs> เอ้ยกดผิดกดผิด สิ่งที่ผมจะเซอร์ไพรส์นั่นก็คือเดิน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 เอาละแฮร์รี่นายพร้อมนะแฮร์รี่พร้อมนับถอยหลังนะแฮร์รี่ พร้อมแล้วแฮกริดเออเดี๋ยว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  เอออาจินจินจินพร้อมนะพร้อมนะ เราจะไปแล้วนะสามสอง หนึ่งว้าว
ติดตามคลิปใหม่ๆก่อนได้ที่ ทวิช ดอท ที วี ทีมแกรี่มูฟวี่ไทย